โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับ คำถามที่ เอฟ ซี นะครับ สอบถามเข้ามาเยอะมากครับว่า จอ Android นะครับ เวลาเราซื้อมานะครับ ต่อ SubBox ทำยังไงนะฮะ นี่ฮะ นี่เป็น SubBox จาก เอ ดี Audio นะฮะ ขนาด แปด นิ้วโครงหล่อฮะ อันนี้เป็นจอ Android ขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะ มีชุด Line Out เดี๋ยวจะให้ช่างแนะนำ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อยครับ เบาเสียงผ่านตรงไหนได้บ้างครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นเสียงกลางนะครับ อันนี้เป็น sub box ครับ
Sub box
โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับทำการต่อ ชุดนี่ฮะ
Sub out ครับ
sub out นะฮะ ต่อ sub out เลย
เข้าเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ
อ่า เป็นเข้าหนึ่งสาย
ก็มีสาย Y
Y นะฮะหนึ่งออกสองนะฮะ
หนึ่งเส้นนะครับ ครับ แล้วจะมี
เข้าหนึ่งเส้นนะครับ แต่ไปออกสองเส้นนะครับ
ครับ
ก็จะวิ่งมาเข้าที่ตัว sub box นะครับ
ตัวนี้ครับ
ซึ่งเป็น อาร์ ซี เอ นะฮะ อ่า แล้วก็ตัว ไหนครับ
สายรีโมทครับ
สายรีโมทนะฮะ
รีโมทเส้นนี้จะอยู่ในปลั๊กเดียวกับชุด sub out ครับ
อ่า โอเคนะครับ
อ่า ก็คือต่อเข้าสีแดงเส้นนี้ครับ
ต่อเข้าสีแดงนะครับ ต่อเข้าสีแดงอ่า
ก็จะวิ่งเข้าเส้นนี้เส้นกลางครับ
ส่วนตัวนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ กาวก็ สีดำนะครับ
ครับ
สีแดงก็เป็นไฟแบตนะครับ อาร์ ซี เอ ที่บอกเมื่อกี้นี้ฮะ
ครับ
ทำการจะแปลงจากตัวสีเขียวซึ่งเป็นปลั๊กหัวเดี่ยวนะฮะ ออกเป็นสองเส้นนะครับ
เดี๋ยวให้ดู
เข้าหนึ่งออกสองนะฮะ อันนี้ อ่า เดี๋ยวให้ช่างทำให้ดูฮะ เนี่ยฮะ เข้าหนึ่งนะครับ
จากสาย
แต่ออกสองนะครับ
เข้าหนึ่งออกสองครับ
ครับผม อ่ะ โอเคครับ เสียบเข้าตัวสีเขียวตรง sub out นะฮะ ตรงชุด sub out
เป็นเป็น sub bass ครับ
อ่า ในส่วนนี้ก็จะมีชุด เนี่ยฮะ ได้ยินเสียงเบสแล้วนะฮะ อ่า สามารถเบาผ่านตัวนี้ได้ฮะ
เบาได้ครับ
นี่ครับ อ่า ลองเปิดเลยฮะ เปิดเบสเลยฮะ เปิดเสียงกลาง เปิดเสียงกลางด้วยครับ เปิดเบสด้วยฮะ สำหรับลูกค้าที่สั่งไปติดตั้งเอง